สวัสดีครับ ช่างตัดผมมาแล้วนะครับ ช่างตัดผมมืออาชีพ วันนี้รถตัดผมเคลื่อนที่ มาบริการตัดผมชาย ตัดผมหญิง และเปลี่ยนสีผม ด้วยราคาบริการเริ่มต้นที่ 60 บาทเท่านั้น ตอนนี้เรามาบริการ
นะครับ สวัสดีครับ จากร้านท.มอเตอร์นะครับ วันนี้นะครับ มีรถตัดผมเคลื่อนที่นะครับ บังเอิญมาซ่อมบำรุงนะครับ เปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ไม่ต้องออกจากบ้านแล้วนะครับ ต่อไปนี้ แดดร้อน ค่าน้ำมัน ตำรวจจับจ่าเรียกไม่ต้องครับ อยู่ที่บ้านตัดผมได้เลยนะครับ รับรองว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ตัดได้ทุกที่ ถ้าท่านต้องการโทรมาเลยนะครับ เราจัดให้ได้ ให้ดูเจ้าของหน่อยครับ มันจะย้อนนิดหนึ่ง ทำไงเขาจะรู้จักเปิดนิดหนึ่ง นี่นะครับ รับรองว่ามืออาชีพครับ นี่ ดูที่ทรงผมก็รู้นะครับ ตัดได้ทุกทรง ไม่ว่าจะหญิงชาย เด็กน้อยทำได้หมดครับ นี่นะครับ มีกระจกให้เรียบร้อย เอ๊ะ กระจกนี้มองแล้วจะหล่อกว่าตัวจริงหรือเปล่า เกี่ยวไหมนี่
หล่อกว่าตัวจริง
วันนี้ช่างบุญหอได้ตัดนะครับ
ขบวนไว้เหมือนเดิม
ไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่ 60 บาทนะครับ แต่เราอยากทำสีผมอะไรได้หมดไหมครับ ทำได้ไหม
ทำได้ ทำได้
ทุกอย่างเลยนะครับ คุณหมอ ไอ้ยา
สวัสดีครับ ช่างตัดผมมาแล้วนะครับ ช่างตัดผมมืออาชีพ วันนี้รถตัดผม
แล้วแบบผมจะมีทรงอะไรไหม
ตัดผมชาย ตัดผมหญิง
ดู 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 ทำดู โอ้โห
ถ้าเรียกไม่ทันก็โทร 098 970 3138
ชำนาญคล่องแคล่วนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ
ถูกใจทุกทรงเลยนะครับ
เริ่มต้นจาก 60 บาทเท่านั้นนะครับ บอกได้ ทุ่งนาที่บ้านได้หมดนะครับ
เลือกวิวได้ที่ต้องการ
อ่านและแล้วช่างบุญหอก็รูปหล่อไปเลยนะครับ วันนี้ ไหนหันยิ้มหน่อยสิ อายายา เอาละ ส่วนวันนี้นะครับ ช่างบุญหอเนี่ยเจองานใหญ่นะครับ งานใหญ่มากเลย เปลี่ยนยางรถดำนะครับ เปลี่ยนยางนอกยางในรถดำ เป็นงานใหญ่นะครับ นี่นะครับ รถดำ บุญหอก็จัดไปแล้วหนึ่งข้าง งานใหญ่นะครับ รถดำ โอ้นะครับช่วงนี้กระแส ไหนๆเองเอาลายถอยทำไมนี่ กระแส 45/90 นะครับกำลังมานะครับ 45/90 เป็นยางบางนะครับคล้ายๆยางจักรยาน ซึ่งกำลังแพร่หลายในขณะนี้ พร้อมกับวงล้อ120และที่กำลังแพร่ในขณะนี้ก็คือ เบาะนะครับ ปาดบางแค่ปาดบางก็ยังไม่พอใจนะครับ
จริงครับจริง
วันนี้ เยาวชนของเรามาช่วยกันเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนเฉพาะยางในหนึ่งเส้นนะครับผม
3 ชั่วโมงแล้วครับ
กี่ชั่วโมงแล้วนะ
3ครับ
แล้วเปลี่ยนกันงัดกี่คนแล้วนี่
งานคนเดียวครับ
แต่พวกนี้ล่ะ
คนนี้นั่งดูครับ
อ๋อช่วยกันเนาะ เอาแล้วจะทำไงต่อเนี่ยเร็ว ตกลงวันนี้เราจะใช้ยางในกี่เส้น
เส้นเดียวครับ
<laughs> ได้ไหม พร้อมกับผู้ช่วย
ไอ้คือ
เอาเลยเอาได้ไหมนี่ เอาละครับมาดูเทคนิคการเปลี่ยนยางในนะครับ
ว้าเหนื่อย
นี่ อันนี้กี่ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมงผ่านไป ยางในเอาไว้ก่อนเด้ออย่า วงล้อก็ เอาไว้บ้างไปวงล้ออย่าให้มันเป็นรอยมาก
เอาไม้อันหนึ่งดิ ตอนนี้
ทางโน้นก็ลุ้นระทึกจากไกลๆ
เก็บกดไว้ครับกดไว้
อะไร
วันนี้มาดูเทคนิคการเปลี่ยนยางนะครับ
กูก็เจอตรงนี้เหมือนกัน
น้องอยากเข้า
จากหนองร้านใช่ไหม
ครับผมน้องรัก
ทีมงานหนองร้าน มาโชว์การเปลี่ยนยางในนะครับ
โอ้เหนื่อย
และแล้วเหงื่อก็ครับผมครับ และแล้วเหงื่อก็โชก เสื้อก็เปียกหมดแล้วครับด้วยเหงื่อ
อาบน้ำครับ
วันนี้ถ่ายทอดเทคนิคการเปลี่ยนยางแบบยาวเลยนะครับ
ไหนมีน้ำเปล่าไหม เอาน้ำมา
ก็สังก็สีก็หาก็
ดูดิ
เจ้าของจะกินน้ำหรือยางจะกินนี่
ย่างครับ
จัดไป
ก็จิก็ปะตัวก็
ย่างจะกินน้ำ
ทำทุกอย่างที่ทำ
ที่ทำได้
วันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับเทคนิคการเปลี่ยนยางใน
ลื่นกว่าเดิมอีกครับ
เลย ต้องเปลี่ยนคนไหมนี่ โอ้ย เฮ้ยมันได้กินน้ำแล้วได้เลยหลังจาก3 ชั่วโมงผ่านไป โอ้โหจริงๆ3 ชั่วโมงจริงนะ ต่อไป ครับถือว่างานนี้ก็ ลูกยางดุมใส่ถูกยัง
แล้วครับ เฮ้ยจับไปดิ
เอามาช่วยกันจับหน่อยเร็ว
จะไม่รอดู
เองจะรอดูไหม
ไม่
เสียมา เฮ้ยมีรีบไม่ได้ใส่บูทเลย
เนี่ย
เฮ้ยล้มจับจับจับ ดึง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 กลับมาคืนดึงกลับมาคืนอีกเฮ้ยพอพอ มาใส่มา
เฮ้ยมันจะตกแล้ว
ใส่มา
วันนี้วันเสาร์นะครับเยาวชนก็ ขับรถท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆพอดียางรั่วช่างเลยให้จัดเองเลย ก็ได้เหงื่อกันพอสมควรนะครับวันนี้
ดึงถอยนิดนึง
คำเดียวมากัน
เอ็งเตะบอลเหงื่อออกขนาดนี้ไหม
ไม่ เอาแล้วดีมั้ย
มีดู เราเคยรับ
ไปจับรถไฟได้ไปลง
ที่จะออกเลย
เดี๋ยว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งจับไปเร็ว
ส่วนช่างบุญหอนะครับกำลังเปลี่ยนผ้าเบรก
มีหกเหลี่ยม
ช่วงบรรยากาศร้อนๆนะครับ Toyota Vios เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ใช้น้ำมันเครื่อง Performa NGV นะครับผม ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้ได้10,000 กว่ากิโลนะครับ Performa NG นะครับส่วนกรองนะครับนี่เลย Toyota Yaris เรามีกรองทุกยี่ห้อนะครับสำหรับรถ เก๋งรถปิกอัพและ10 ล้อ 6 ล้อ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายวันนี้นะครับเป็นของช่างใหญ่ของเรานะครับ โดยช่างบุญหอนะครับ โลดไปใต้รถเก๋งเลยนะครับแทบจะ ไม่มีพื้นที่ให้โลดเพราะว่าเขารูปร่างดีครับ สลิม ทำให้แคบไปนิดหนึ่ง น้ำมันเครื่องก็ ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วครับ เราเลยมีช่าง อีกหนึ่งคนครับที่คอยช่วย เอาต่อไปถอดกรองนะครับบุญห่อ ต่อไปก็เป็นไส้กรองอากาศเอากรองน้ำมันเครื่องครับ ช่างหอกำลังถอดอยู่ ปล่อยน้ำมันเครื่องหยุดก่อน หมุนมาเลย นี่นะครับ กรองเก่านะครับ ส่วนนี้คือของใหม่ที่จะใส่วันนี้นะครับ อันนะครับส่วนกรองน้ำมันเครื่องครับ ตรงลูกยางนี่นะครับ ก่อนจะใส่ต้องเอาจารบีทาบางๆนะครับ เพราะว่า การที่เราขันไปแล้วลูกยางอาจจะปีนได้นะครับถ้ามันฝืด ทาจารบีแล้วมันก็จะทำให้ลื่น ทำให้ลูกยางไม่ปีนไม่พับนะครับ สำหรับคันนี้นะครับน้ำยาหม้อน้ำแห้งด้วยนะครับ เจ้าของขาดการดูแลครับวันนี้ใช้ของบอสนะครับ สีชมพูนะสำหรับโตโยต้า อันนี้เป็นน้ำยาผสมเสร็จนะครับผสมเสร็จ ไม่กัดไม่กร่อนหม้อน้ำนะครับ ทั้งคอทั้งสายไม่เป็นไร แต่ถ้าผสมน้ำหรือน้ำกลั่นเมื่อไหร่ไม่ได้นะครับ มันจะมีคราบมีสนิมทำให้
เต็มแล้ว
หม้อน้ำไม่ไหลไม่วนนะครับ ช่างบุญหอก็เป่าลมทำความสะอาดให้เลยนะครับงานนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ